ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมาบองบอลโดยมีผมอาจารย์เคนโดโคตี้จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 6 มีนาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่หน้าไมค์เมื่อคืนนะครับที่อาจารย์เคนโดให้ไว้ก็ บาเลนเซียนะครับชนะ 2-1 กินเต็มครับส่วนไม้นะครับเสมอ 0-0 นะครับเสียครึ่งครับ ผลประกอบการก็พอมีกำไรนิดหน่อยนะครับที่ VIP ก็เสียครึ่งหนึ่งนะครับยินดีกับทุกท่านด้วยครับใครที่อยากติดตามอาจารย์เคนนะครับที่หน้า VIP ก็ add ไลน์กันมาที่ Kendokoty 789 ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วหรือใครจะติดตามที่หน้า Facebook ก็ add friend กันมาที่ Kendokoty ได้เลยครับหรือใครจะติดตามที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์นะครับที่ทีเด็ดหลังโกนะครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารกีฬาและก็ตารางการแข่งขันฟุตบอลผลการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ให้ที่นี่ทุกวันครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ สำหรับคิวทองมาบองบอลวันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันนี้2คู่2ตัวเช่นเคยครับเราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับเป็นการพบกันระหว่างเบอร์ลี่พบกับอาร์เซนอล ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับลงเตะมาแล้ว27 นัดชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 12 ได้ 19 เสีย 35 มี 29 คะแนนรั้งอันดับ 15 ของตารางขณะนี้ครับส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนลงเตะมาแล้ว 26 นัดชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 11 ได้ 34 เสีย 27 มี 37 คะแนนรั้งอันดับ 10 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ทุกถ้วยทุกรายการครับส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลทีมเยือนชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาเราย้อนไปดูสัก 5 นัดครับเป็นอาร์เซนอลชนะเบอร์ลี่ 3-1 เบอร์ลี่แพ้อาร์เซนอล 1-3 อาร์เซนอลชนะเบอร์ลี่ 2-1 เบอร์ลี่เสมออาร์เซนอล 0-0 และนัดล่าสุดที่พบกันเป็นอาร์เซนอลแพ้เบอร์ลี่ 0-1 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นถือว่ายังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับเพราะ 8 เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยได้แค่เพียง เกมเดียวเท่านั้น ฟอร์มรวมๆยังดูกระท่อนกระแท่นอยู่เลยนะครับ ส่วนทีมเยือนอาร์เซนอลผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจะดูแผ่วๆไปบ้างนะครับ แต่ 2 นัดหลังที่ผ่านมาพวกเขาก็งัดฟอร์มเก่งกลับออกมาได้อีกครั้งนะครับ ด้วยการเอาชนะเบนฟีก้า 3-2 และล่าสุดบุกไปถล่มเลสเตอร์ได้ 3-1 2 ไฟต์นี้ดูน่าจะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ต้องบุกมาเจอกับเบอร์ลี่คิดว่าดูแล้วไม่น่าจะหนักมากนักนะครับ สำหรับเรทเปิดมาวันนี้ ให้อาร์เซนอลนะครับเป็นต่อครึ่งควบลูกบวก 95 ต่อกับเสียน้ำ 86 ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่ออาร์เซนอลไปดีกว่าครับ วันนี้เกม 2 นัดล่าสุด ทั้งบอลถ้วยและในลีกดูเล่นไว้เข้าตากรรมการใช้ชัดเจนเหลือเกินนะครับ ประกอบกับเบอร์ลี่เอง เกมก็เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ดูแล้ววันนี้อาร์เซนอลน่าจะบดเก็บชัยไปได้แน่ๆครับ จึงให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สำหรับคู่ที่ 2 วันนี้ครับ เป็นการพบกันระหว่างวิลล่าพบกับวูฟแฮมตันครับ ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านวิลล่าลงเตะมาแล้ว 25 นัด ชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 10 ได้ 38 เสีย 27 มี 39 คะแนน รั้งอันดับ 9 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือนวูฟแฮมตันลงเตะมาแล้ว 27 นัด ชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 11 ได้ 28 เสีย 37 มี 34 คะแนน รั้งอันดับ 12 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ของเจ้าบ้านวิลล่าครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนวูฟชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันทั้งคู่นะครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอมาเราย้อนไปดูสัก 5 นัดครับ เป็นวิลล่าชนะวูฟ 4-1 วิลล่าชนะวูฟ 2-1 วูฟชนะวิลล่า 2-1 วิลล่าแพ้วูฟ 0-1 และนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นวูฟแพ้วิลล่า 0-1 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านวิลล่าผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถือว่ายังเดาทางยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุด พวกเขาชนะได้เพียง 4 เกมเท่านั้น และแพ้ไปถึง 5 เกมด้วยกันเลยทีเดียว ส่วนทีมเยือนวูฟแฮมตันผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถึงแม้ว่านัดล่าสุด จะเพิ่งแพ้มานะครับ แต่เป็นการแพ้ให้กับจ่าฝูงแมนซิตี้นะครับดูแล้วว่าไม่ได้จะเสียหายมากเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าศักยภาพของทั้งสองทีมต่างกันอยู่แล้วด้วย ถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้นะครับ 5 นัดพวกเขาไม่แพ้ใครเลย และยังเก็บชัยได้ถึง 3 นัดด้วยกันด้วยนะครับ วันนี้บุกมาเจอกับวิลล่าที่ฟอร์มก็ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมากนักนะครับ จึงดูว่าน่าจะสู้กันได้สนุกสูสีอีกวันแน่ๆครับ วันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้แอสตันวิลล่าเป็นต่อปป-5ครับป-84ต่อกับได้น้ำ90ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองวูฟไปดีกว่าครับ ทั้ง2ทีมฟอร์มโดยรวมและศักยภาพในช่วงนี้ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนักนะครับ ถือว่าเป็นบอล3หน้าก็ว่าได้กับเรทราคาปปอาจารย์คิดว่าน่าลองมากๆครับ จึงให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผล2ตัวครับ วันนี้ที่อาจารย์ให้ก็คือให้ต่ออาร์เซนอลและให้ลองวูฟไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับ วันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์ก็แอดไลน์กันมาที่ Kendokoty 789 ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอลโดยผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ